เป่า เป่าโอ้หลายรอบเหมือนกัน ถามว่าเป็นยังไงดีขึ้นไหมไม่ดีขึ้นหรอกแต่มันหายก็ <laughs> ส่วนมากเคสของผมจะเป็นเคสเล็กๆน้อยๆแบบนี้
อืม
ลืมเล่าให้ฟัง ขับรถเมาเหล้าขับรถไปครับ ลงถนนไปจอดได้ที่ทุ่งนา ปรากฏว่า เขาเอาไปโรงพยาบาลโรงพยาบาลก็เอ็กซเรย์แล้วว่าสันหลังมันเดาะเขาบอกว่าสันหลังมันเดาะจะไม่ทำอะไรให้ ถ้าไม่ทำอะไรให้เอามาก็เลยบอกว่าเอามา
อืม
ก็ใช้วิธี นวดคลายกล้ามเนื้อที่หลังเหมือนที่กำลังเรียนอยู่นี่แหละ
อืม
นวดไปนวดไป กระดูกมันโผล่นิดนึง
อืม
กระดูกตรงกลางหลังนี่แหละ โผล่ขึ้นมา
กระดูกสันหลังนะ
กระดูกสันหลังเลยก็จัดไม่เป็น ถ้าจัดไม่เป็นเอาอย่างนี้เอาให้มันหายปวดซะก่อน เป่า
อืม อื
<laughs> ใช้วิธีเป่า
ม
เช้าเย็นเช้าเย็น เช้าเย็นเป่าอยู่4 วัน เป่าอยู่4 วัน มันขึ้นรถไถไปขับรถไถ ก็บอกว่าลงมามึงอย่าเพิ่งไปขับ
อืม
ผมหายแล้วลุงมันบอกว่าผมหายแล้ว
อืม
อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปขับรถไถ เช้าเย็นเป่าอยู่4 วันนะ
ครับ อืม
ทุกวันนี้ เนื่องจากกระดูกไม่ได้จัด มันก็เลยเป็นสะดุดมืออยู่แต่มันหายมันทำงานได้เป็นปกติ
อืม อืมตอนนั้นยังไม่ได้จัดกระดูกกว่านี้
นะ เราก็ไม่กล้าทำแล้วว่าจัดกระดูกจัดยังไงไม่กล้าทำ
อ่า
ก็เอาอย่างนี้เอาให้มันหายปวดหายเจ็บไปก่อน
อืมอืม
เป่า
อืม
<laughs> ส่วนพวก รถมอเตอร์ไซค์ล้มอะไรแถวเก็บแข้งเก็บขาเก็บหัวเข่ามันก็ช่วยเขาไป
ครับ
ช่วยเขาไปมันเป็นอะไรมากไหมเอามาดูแผลเอามาดูเป่า ก็เป่าให้เขา 2-3 ครั้งเขาก็ว่ามันดีเดินขึ้นได้ไปได้แล้ว
ครับ อื ม
ทำนองนี้แหละ
ครับอ๋อ
ส่วนมาก จะไม่เน้น ปราบผีมันหมอทีส่วนมากผมจะรักษาเรื่องกระดูก
อ่า หมอทีนี่มาทางปราบผีมาทางคุณไสย
<laughs> จะรักษาเรื่องกระดูก
อืม
นี่แหละถึงอยากมาเรียนจัดกระดูกด้วย ที่เป่าให้มันดีขึ้นให้มันหายปวดเนี่ยทำได้
อืม อืม
แต่จัดกระดูกจัดไม่เป็น
ครับ
ก็เลยต้องมาเรียนนี่แหละ
อื ม โอ้โห
เรียนว่า
นี่พอสไลด์นี่รุ่นเป็นบัณฑิตเสกศาสตร์เอกวิชาเป่ามหาระงับรุ่นที่7ใช่ไหม
ถ้า ครับรุ่นที่7ครับ
อืมรุ่นที่7
เป็นรุ่นที่7เนี่ย
โอ้
ก็ตั้งแต่เรียนไปก็ถือว่าเป็น บุญคุณคือช่วยเหลือ บรรเทาอาการเจ็บปวดของเพื่อนมนุษย์
อืม
ได้มากพอสมควร
อืม
ในหลายคนรวมทั้งสัตว์สาพสิ่งด้วย <laughs> ก็ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลที่เราได้ช่วยเพื่อนมนุษย์เนาะ
ครับครับ
แล้วก็เป็นบุญเป็นกุศลที่ พ่อครูสง่าเมตตา
ครับ
สั่งสอนวิชาให้เรา ได้ไปช่วยเหลือคนช่วยได้จริงๆ
ครับ
ครับ
อืม
ต้องขอขอบคุณคุณพ่อสง่าและอาจารย์ไตรด้วย
ครับ
ที่ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ทุกสิ่งทุกอย่างติดต่อประสานงานกันมาตลอด
ครับ
นะครับ